วิวทิวทัศน์ของวิวแคมป์นะครับ วิวแคมป์บ้านรักไทยเนินมะปรางนั่นเองนะครับ ความงดงามของตรงจุดนี้นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับผม วิวแคมป์นะครับ วิวแคมป์นะครับ ตรงนี้นะครับ ไปดูทางด้านโน้นนะครับ มีอะไรน่าสนใจ จุดเช็คอินตรงนี้นะครับ วิวแคมป์ครับ วิวแคมป์ จุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งครับ ความงดงามของวิวแคมป์ตรงนี้นะครับ ความสวยงามของวิวแคมป์ครับ ที่บ้านรักไทยนะครับ ตรงนี้นะครับ บรรยากาศสวยๆ นะครับ วิวแคมป์นะครับ วิวแคมป์ สวยครับ บรรยากาศสวยมากครับ บรรยากาศดีมากครับ วิวแคมป์นะครับ วิวแคมป์ ความงดงามครับผม ของวิวแคมป์นะครับ ตรงนี้นะครับ สวยงามมากครับ บรรยากาศตรงนี้ครับ วันนี้เรามาเห็นสายหมอกหน่อยนะครับ เสียดายวันนี้ฝนไม่ตกนะครับเนาะ ถ้าฝนตกเราจะเห็นวิวสวยงามกว่านี้มากๆ นะครับ วิวแคมป์นะครับ วิวแคมป์นะครับ เนินมะปรางตรงนี้นะครับ